เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะว่าในคอร์สการอบรมเนี่ยมันมีหลากหลายคอร์สมากเลยครับ เน้นเน้นเด็ดๆเลยนะครับ ก็คือเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการโครงการนะครับ หรือว่าเรียกว่าคอร์ส PMP ซึ่งในช่วงนี้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเราไม่สามารถที่จะไปสอนถึงสถาบันได้หรือสอนที่องค์กรได้ เราอาจจะไม่เจอกัน face to face นะครับ แต่เราอาจจะเจอกันทางหน้าทางออนไลน์หรือ Facebook ก็ได้นะครับ คอร์สนี้มีจุดเด่นยังไง ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยยังไงก็ต้องมีการจัดการเรื่องโครงการจริงไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะไปเชียงใหม่ การไปเชียงใหม่แน่นอนว่ามันก็เหมือนเป็นโครงการอย่างหนึ่งที่คุณจะสามารถที่จะวางแผนจัดการ ในตัวคอร์สเนี่ยจุดเด่นก็คือว่าเราจะจัดการยังไงให้มันมีประสิทธิภาพจากประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยบอกตรงๆเลยครับมีประสบการณ์หลากหลายทางด้านอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม ไอ ที อสังหาริมทรัพย์ Renewable โครงการแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ที่ใช้ในการประกอบกับรถยนต์ไฟฟ้า อีกอย่างหนึ่งอาจารย์จะได้ใบ cert นะครับของสถาบันเขาเรียกว่าสถาบัน Project Management Institute นะครับจากอเมริกา ซึ่งตัวนี้อาจารย์ได้มาหมดแล้ว ดังนั้นอาจารย์ก็จะมีองค์ความรู้ที่จะสอนให้นักเรียนเนี่ยได้สามารถเข้าใจและใช้ในชีวิตประจำวันได้ บริหารโครงการได้ สอนเกี่ยวกับเรื่องวิชาชีวิตด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด็ดและก็ไม้เด็ดจริงๆครับเพราะวิชาชีวิตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การจัดการอารมณ์เมื่อคุณโดน pressure หนักๆนะครับ เราจะจัดการอารมณ์ยังไง เขาไม่ได้ต้องการคุณจะมีองค์ความรู้เท่านั้น คุณต้องมีองค์ความรู้ในการจัดการเรื่องอารมณ์ มันต้องสอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาของ Project Management หรือ PMP นะครับคอร์สตัวนี้ ส่วนใหญ่คนที่ไปอ่านด้วยตัวเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะไม่เข้าใจเนื้อหาสาระ เพราะมันเป็นศัพท์เทคนิค อาจารย์จะสามารถกลั่นกรองศัพท์เทคนิคเนี่ยให้มาเป็นศัพท์ที่เข้าใจง่าย อันนี้คือ key เลยครับ ส่วนใหญ่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จในการจัดการเลยเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาคิดว่าเขามีต้นแบบมีหัวหน้าเป็นไอดอลซึ่งเขาไม่รู้ว่าไอดอลคนนั้นเขาก็ไม่มีความรู้ทางด้านการจัดการ ดังนั้นเขาก็บริหารจัดการตามที่เขาคิดว่าถูกต้อง เขาก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ถูกคืออะไร แต่การที่จะมาเรียนกับอาจารย์ อาจารย์จะบอกว่าสิ่งที่ถูกคืออะไร แล้วคุณจะสามารถ apply ใช้ในชีวิตประจำวันยังไง apply ใช้ในโครงการใด ๆ ก็ตาม ทั่วโลก ปัญหาการจัดการที่ล้มเหลวคืออะไรนะครับ ก็คือ หนึ่ง เขาขาดความรู้ในการจัดการองค์กร หรือการบริหารโครงการ อันดับ สอง เขาขาดเขาเรียกว่าองค์ความรู้ทางด้านการบริหารทางด้านอารมณ์ อันดับ สาม ก็คือเขาไม่สามารถที่จะ apply knowledge ที่เขามีใช้กับในสถานการณ์จริงยังไง ในส่วนตัวคอร์สเนี่ยอาจารย์จะสามารถยกตัวอย่างเป็น case scenario ในแต่ละเคสในแต่ละบริษัท ในแต่ละประสบการณ์ที่อาจารย์มีอยู่แล้ว เพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่ากล้าที่จะใช้ knowledge ที่เขามีองค์ความรู้แล้ว apply กับโปรเจกต์ที่เขา manage อยู่ คือถ้าสอบไม่ผ่านนะครับ คุณสามารถที่จะมาเรียนกับอาจารย์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ อันนี้คือการันตีเลยครับ หนึ่ง คุณต้องเลือกดูว่าอาจารย์ผู้สอนเนี่ยได้รับการ certify ในการสอนหรือไม่ อันดับสองก็คือว่าผู้สอนเนี่ยนะครับมีประสบการณ์หลากหลายอุตสาหกรรมหรือไม่ สามารถที่จะตรงกับอุตสาหกรรมที่คุณกำลังทำงานอยู่ อันที่สามนะครับค่อนข้างสำคัญนะครับ คุณต้องดูเนื้อหาของคอร์สนะครับว่าคอร์สตัวนี้มันมีเนื้อหาสาระที่จะมา apply ในชีวิตงานของคุณได้อย่างไร สิ่งหนึ่งที่อาจารย์มั่นใจว่าทำไมคอร์สของอาจารย์ถึงมีความพิเศษกว่าคนอื่นก็คือว่าอาจารย์สามารถสอนให้เข้าใจ มีการทดสอบเป็นระยะ และมีข้อสอบที่เชิงคุณภาพที่สามารถที่คล้ายๆกับข้อสอบจริง ให้คุณได้ฝึกฝนนะครับ เป็นจำนวนมากกว่าพันถึง สองพัน สามพัน ข้อเลยนะครับ ในทุกๆตอนของอาจารย์นะครับจะประกอบไปด้วย trick นะครับแล้วก็วิธีการสอบหรือวิธีการเรียนรู้ต่างๆนะครับ ขอให้แฟนเพจต้องติดตามนะครับ